สวัสดีครับ ผมนายหางแดง วันนี้ผมจะมาเล่าภาพยนตร์สุดโหดจากประเทศเกาหลี ที่ว่ากันว่าทีมสร้างแอบถ่ายทำในสถานที่รกร้าง และหนังก็ถูกสั่งแบนทันทีหลังจากที่ทางการทราบเรื่อง เพราะตัวหนังนั้นเต็มไปด้วยเนื้อหาโรคจิตและความโหดร้าย ที่จงใจสร้างออกมาให้ดูวิปริตกว่าหนังสนัฟฟิล์มของจริง และด้วยความที่ภายในหนังเรื่องนี้ เกือบทั้งหมดเป็นฉากการฆ่าและการทรมานเหยื่ออย่างทารุณ รวมไปถึงซับไตเติลภาษาอังกฤษที่หยาบคายตลอดเวลา คลิปนี้จึงจำเป็นต้องมีการทำให้ภาพเป็นขาวดำเกือบทั้งหมด และเซ็นเซอร์ซับทั้งหมดที่เป็นตัวหนังสือออกไป และผมก็ขอเตือนไว้ตรงนี้เลยว่า เรื่องราวทั้งหมดที่ผมกำลังจะเล่า มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในหนังเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆในการรับชม และเช่นเคย กดไลค์ให้ผมสักคนละหนึ่งไลค์ คอมเมนต์สักคนละหนึ่งคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคุณเบื่อที่ต้องมาคอยกดข้ามโฆษณา และเบื่อมากเวลาฟังเพลงแล้วเจอโฆษณามาคั่นกลาง และการสมัคร YouTube Premium มันก็มีขั้นตอนที่ยุ่งยากและต้องใช้บัตรเครดิต แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันจะง่ายมากขึ้น กับบริการรับสมัคร YouTube Premium ในราคาเพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาทต่อเดือน เท่านี้คุณก็สามารถดูคลิปวิดีโอใน YouTube ได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น ใช้แอปฟังเพลง YouTube Music Premium ได้ฟรี ใช้ YouTube Original ที่สามารถดูหนังหรือคอนเทนต์เฉพาะสมาชิกของ YouTube ได้ ปิดหน้าจอแล้วเสียงคลิปไม่ดับ สามารถเล่นวิดีโอขณะกำลังใช้แอปอื่นๆได้ และยังสามารถดาวน์โหลดวิดีโอที่ชอบ เอาไว้ดูในตอนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตได้ด้วย สามารถใช้อีเมลของตัวเองได้เลย จะต่ออายุก็ใช้อีเมลเดิมได้เลยไม่ต้องเปลี่ยน มีการแจ้งเตือนก่อนเก็บเงินทุกครั้งผ่านทางไลน์ และมีแอดมินที่เป็นคนไทยคอยดูแลและให้บริการตลอดอายุการใช้งาน เพียงแค่แอด ไอ ดี ไลน์ไปที่ แอท เอ็น เอฟ Theater อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ หรือจะกดในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยก็ได้นะครับ และอย่าลืมของแท้ปลอดภัยต้อง เอ็น เอฟ Theater เจ้าเดียวเท่านั้น เริ่มเรื่องมาด้วยภาพของคนสี่คนที่โดนจับมัดมือมัดขาและมีกล้องติดเอาไว้บนหัว อยู่ในสถานที่รกร้างที่คล้ายกับโรงเลี้ยงสัตว์ โดยมีชายสามคนกำลังจ้องมองพวกเขาและพูดคุยกัน ว่าวันนี้พวกมันจับหมูมาได้กี่ตัว ซึ่งหมูที่พวกมันหมายถึง ก็คือคนที่โดนพวกมันจับมาทั้งสี่คน โดยหนึ่งในนั้นก็คือคนที่จับตัวพวกเขามา และอีกคนก็คือผู้จ้างวานที่เรียกตัวเองว่าผู้กำกับ ส่วนไอ้หนุ่มเสื้อแดงก็ดูเหมือนว่าจะเป็นลูกน้องคนสนิทที่คอยทำตามทุกอย่างที่ผู้กำกับต้องการ และก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่ส่งของกันเรียบร้อย ผู้กำกับจะสั่งว่าในครั้งต่อไป มันต้องการสาวอ้วนที่มีอายุไม่เกิน สามสิบ ปี มาเป็นนักแสดงในหนังเรื่องต่อไปของมัน และหลังจากที่ไอ้ชายเสื้อดำมันเดินออกไปผู้กำกับมันก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคนทั้งสี่คนก่อนจะได้รู้จากลูกน้องว่าสองในสี่เป็นคู่รักที่เพิ่งจะแต่งงานกัน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ผู้กำกับมีความคิดขึ้นมาว่าตัวมันอยากจะถ่ายหนังในแบบครั้งละสองคนเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างคนที่เป็นคู่รักและไม่ได้เป็นว่าพวกเขาจะมีปฏิกิริยายังไงในตอนที่เห็นอีกฝ่ายโดนทรมานและฆ่าต่อหน้าต่อตา จากนั้นมันก็สั่งให้ลูกน้องลากชายหญิงคู่หนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคู่รักกันเข้าไปในห้องที่ปูด้วยแผ่นพลาสติกแต่ในตอนนั้นชายอีกคนที่อยู่ด้านนอกกลับส่งเสียงร้องออกมา พวกมันจึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วสาวตัวเล็กที่มันลากมาเป็นภรรยาของชายที่อยู่ด้านนอกพวกมันเลยลากเธอกลับเอามาไว้ที่เดิมและใช้ค้อนทุบหัวสาวอ้วนที่อยู่ข้างกันจนเธอสลบก่อนจะลากร่างที่ไร้สติของสาวอ้วนเข้าไปแทนที่ ซึ่งหลังจากนั้นภายในห้องก็มีเสียงเลื่อยไฟฟ้าและเสียงร้องครวญครางอย่างทุกข์ทรมานดังเล็ดลอดออกมา และนั่นมันก็ทำให้เจยุนกับจุนยอนคู่สามีภรรยาที่อยู่ด้านนอกรู้ตัวแล้วว่าพวกเขาต้องโดนแบบเดียวกัน ทั้งคู่จึงพากันร้องไห้ออกมาอย่างสิ้นหวังจนกระทั่งเสียงทุกอย่างที่เคยดังเงียบสนิทลง และในตอนนั้นไอ้หนุ่มเสื้อแดงมันก็เข็นถังขยะใบใหญ่ออกมาซึ่งภายในนั้นเต็มไปด้วยร่างของสองคนก่อนหน้านี้ที่โดนชำแหละแยกชิ้นส่วนราวกับเป็นหมูในโรงฆ่าสัตว์พร้อมกับไอ้ผู้กำกับโรคจิตที่เอาหมวกติดกล้องของสองคนนั้นกลับมาวางไว้บนโต๊ะและย้อนดูวิดีโอที่ตัวมันเพิ่งถ่ายมาอย่างภาคภูมิใจ จากนั้นไอ้ผู้กำกับมันก็สั่งให้ลูกน้องเอายากระตุ้นอารมณ์เข้าไปให้ใครบางคนที่อยู่ในห้องได้กินและให้มันจัดการใช้ค้อนทุบหัวเจฮุนกับจุนยอนเพื่อลากทั้งสองคนเข้าไปในห้องที่มันเรียกว่าสตูดิโอ ซึ่งเมื่อทั้งสองโดนสาดน้ำจนได้สติกลับคืนมาพวกเขาก็ได้เจอกับ The Butcher ชายร่างยักษ์ที่สวมหน้ากากหมูเอาไว้ตลอดเวลา และก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นพวกโรคจิตที่ไอ้ผู้กำกับมันเอามาทำหน้าที่เพชฌฆาต เจฮุนพยายามขอร้องให้พวกมันปล่อยเขาไปไม่ว่าจะต้องการอะไรเขาจะหามาให้ทั้งหมด แต่ก็ดูเหมือนว่าคำพูดของเจฮุนมันยิ่งทำให้ The Butcher บ้าคลั่งและอยากจะฆ่าเขามากกว่าเดิม เจฮุนนั้นรู้ตัวแล้วว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางรอดเขาเลยขอร้องให้พวกมันปล่อยตัวจุนยอนไปแล้วเขาจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มันต้องการ แต่ก็ดูเหมือนว่านั่นมันจะเป็นสิ่งที่ไอ้ผู้กำกับคิดเอาไว้แล้วว่าจะเกิดขึ้นมันเลยบอกว่าฉันจะให้โอกาสแกได้เสี่ยงถ้าฉันโยนหัวก้อยแล้วแกทายไม่ถูกแกกับเมียจะต้องโดนฆ่าอยู่ที่นี่อย่างทรมานแต่ถ้าแกทายถูกฉันจะให้โอกาสแกทั้งสองคนได้รอดกลับไป ซึ่งผลที่ออกมาก็คือเจฮุนได้รับโอกาส แต่โอกาสที่ไอ้ผู้กำกับบอกว่าจะมอบให้มันคือการที่ตัวของเจฮุนจะต้องทนรับสิ่งที่ The Butcher ทำให้ได้สิบนาทีโดยไม่ตาย ซึ่งถ้าหากเขาทนไม่ไหวหรือตายไปซะก่อนพวกมันจะจัดการจุนยอนในแบบที่ทำให้เธอทรมานที่สุด แต่ถ้าหากเขาทำสำเร็จมันสัญญาว่าจะยอมปล่อยให้พวกเขากลับบ้านแต่โดยดี ซึ่งถึงแม้ว่าข้อเสนอนี้มันอาจจะเป็นเรื่องโกหก แต่มันก็เป็นเพียงความหวังเดียวที่เจฮุนจะหวังได้ในตอนนี้ และเมื่อไอ้ผู้กำกับมันเริ่มจับเวลาเจฮุนก็ได้เจอกับนรกที่ The Butcher มอบให้ มันใช้ค้อนเหล็กกระหน่ำฟาดใส่เขานับครั้งไม่ถ้วนจนกระทั่งยาที่มันกินเข้าไปเริ่มออกฤทธิ์แต่แทนที่มันจะหันไปหาจุนยอนที่เป็นผู้หญิงมันกลับย่ำยีเจฮุนที่เป็นผู้ชายอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับส่งเสียงร้องที่สุดแสนจะโรคจิตอยู่ตลอดเวลา และยิ่งเจฮุนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดมากเท่าไหร่ The Butcher มันก็ยิ่งพอใจและทำรุนแรงมากขึ้นไปกว่าเดิม แต่ถึงอย่างนั้นเวลามันก็เพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีพวกมันเลยใช้ค้อนทุบใส่เจฮุนซ้ำเข้าไปอีกและสั่งให้ The Butcher เอาเลื่อยไฟฟ้ามาหั่นนิ้วมือข้างซ้ายของเจฮุนออกพร้อมกับใช้กล้องวิดีโอถ่ายทุกอย่างเอาไว้ตลอดเวลา จนกระทั่งเจฮุนเอ่ยปากบอกว่าทนไม่ไหวอีกต่อไป ไอ้ผู้กำกับมันเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันจะให้ The Butcher ย่ำยีจุนยอนพร้อมกับทรมานเธอ เจฮุนที่ตอนนี้แทบจะครองสติของตัวเองไม่อยู่ก็พยายามอ้อนวอนร้องขอโอกาสจากพวกมันอีกสักครั้ง ซึ่งไอ้ผู้กำกับมันก็ยอมใจดีให้โอกาสแต่โอกาสที่มันมอบให้ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้พวกเขารอดกลับไปทั้งสองคน แต่มันคือการให้เจฮุนเลือกว่าจะให้พวกมันย่ำยีจุนยอนด้วยวิธีไหนเพราะไอ้ผู้กำกับโรคจิตมันต้องการให้มีเรื่องเพศเข้ามาอยู่ในหนังของมัน ซึ่งถึงแม้มันจะเป็นทางเลือกที่แสนจะบัดซบแต่มันก็เป็นเพียงโอกาสเดียวของเจฮุนในการเลือกให้คนที่เขารักเจ็บปวดน้อยที่สุดแต่ไม่ว่าเจฮุนจะเลือกวิธีใดพวกมันก็จะทำด้วยวิธีการที่โรคจิตและวิปริตอย่างที่สุดจนผมไม่สามารถพูดใส่เอาไว้ในคลิปนี้ได้จริงๆเพราะแต่ละอย่างที่ไอ้ผู้กำกับมันพูดมามันเกินกว่าคำว่าโรคจิตหรือซาดิสไปหลายเท่าตัวและแน่นอนว่าเจฮุนไม่มีทางเลือกได้เพราะทุกทางจุดจบของจุนยอนมันคือความตาย ไอ้ผู้กำกับมันเลยบอกว่าจะให้โอกาสเขาอีกครั้งด้วยการให้เขาเลือกวิธีไหนก็ได้มาสักวิธีแล้วมันจะยอมปล่อยให้เขากลับบ้านไปเพียงคนเดียวโดยทิ้งจุนยอนเอาไว้ให้พวกมันเล่นสนุก และท่ามกลางเสียงร้องเรียกคนรักของจุนยอนเจฮุนก็จำใจต้องเลือกหนึ่งในวิธีที่พวกมันเสนอมาจากนั้นผู้กำกับมันก็สั่งให้ลูกน้องปล่อยตัวเจฮุนไปพร้อมกับประตูที่ปิดและเสียงกรีดร้องของจุนยอนที่ดังออกมา ทางรอดเดียวของทั้งคู่ในตอนนี้ก็คือเจฮุนต้องรีบหนีไปและตามคนกลับมาช่วยจุนยอนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขณะเดียวกันจุนยอนที่โดนทิ้งเอาไว้เพียงลำพังก็โดน The Butcher ควักลูกตาข้างหนึ่งออกไปแบบสดๆก่อนที่มันจะจับยัดเข้าปากและเคี้ยวราวกับเป็นขนมที่มันโปรดปรานจุนยอนพยายามพูดด้วยเสียงที่ไร้เรี่ยวแรงกับพวกมันว่า ฆ่าฉันเถอะ ฆ่าฉันทีได้โปรด แต่ไอ้ผู้กำกับมันก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาเพราะนี่มันแค่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น แต่อยู่ๆ The Butcher ที่ดูเหมือนว่ามันจะอาดอั้นมานานก็เกิดอาการคลั่งและพุ่งเข้ามากระหน่ำแทงจุนยอนจนตายซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไอ้ผู้กำกับวางแผนเอาไว้เพราะมันต้องการฉากทรมานในหนังของมันมากกว่านี้มันเลยสั่งให้ The Butcher กับลูกน้องออกไปตามล่าตัวเจฮุนกลับมาถ่ายหนังต่อให้จบ และด้วยความที่ตอนนี้เจฮุนกำลังเจ็บหนักมันจึงทำให้เขายังหนีไปไหนได้ไม่ไกลและโดนไอ้เสื้อแดงใช้ค้อนทุบก่อนจะลากตัวเขากลับคืนมา แต่ในขณะที่ The Butcher กำลังจะใช้เลื่อยไฟฟ้าจัดการกับแขนขาของเจฮุนไอ้เสื้อแดงมันก็ขอร้องให้ผู้กำกับลองใช้ปืนที่มันทำขึ้นมาเองเพื่อเป็นการทดสอบว่าปืนที่มันทำขึ้นมาสามารถฆ่าคนได้จริง ซึ่งไอ้ผู้กำกับมันก็ยอมให้ลูกน้องใช้ร่างของเจฮุนในการทดสอบปืน แต่เมื่อปืนถูกลั่นไกตัวปืนมันกลับแตกออกและระเบิดใส่หน้าของไอ้เสื้อแดงจนทำให้มันล้มลงไปกองกับพื้นและครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวด เจฮุนจึงอาศัยจังหวะนั้นพาร่างกายที่บอบช้ำหนีออกมาหาจุนยอนที่เป็นคนรัก แต่สิ่งที่เขาได้เห็นมันกลับเป็นจุนยอนที่โดนแทงจนทุกอย่างในร่างกายทะลักออกมา เจฮุนที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายทั้งหวาดกลัวเจ็บปวดและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับจุนยอนก็ร้องไห้ออกมาปานจะขาดใจพร้อมกับพังข้าวของทุกอย่าง และในตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่เขาวิ่งหนีมา The Butcher มันก็ระบายความอัดอั้นใส่ไอ้ผู้กำกับและไอ้หนุ่มเสื้อแดงด้วยการใช้ค้อนและเลื่อยไฟฟ้าตัวโปรดของมันทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยากทำมาตลอดกับไอ้โรคจิตทั้งสองคน เป็นจังหวะเดียวกับที่เจฮุนจำใจต้องทิ้งร่างคนรักเอาไว้และปีนหนีออกทางหน้าต่างตรงเข้าไปหารถคันหนึ่งที่จอดอยู่บนถนนอีกไม่ไกล แต่เมื่อมาถึงมันกลับกลายเป็นว่าเขาหนีมาเจอพวกโรคจิตอีกคนหนึ่งที่กำลังถ่ายวิดีโอในตอนที่ตัวมันเองกำลังสังหารเหยื่อ เจฮุนจึงตัดสินใจใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่มีเข้าต่อสู้และใช้มีดของไอ้โรคจิตแทงใส่ตัวมันเองจากนั้นก็ขับรถของมันออกมาตามทางอย่างไร้จุดหมายโดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเขาเองกำลังขับรถไปที่ไหน แต่ในท้ายที่สุดเจฮุนก็ขับรถมาถึงถนนสายหลักที่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้วเขาก็หันรถลงไปจอดที่ข้างทางก่อนจะร้องไห้คร่ำครวญออกมาปานจะขาดใจ โดยที่ตัวหนังไม่ได้บอกว่าหลังจากนั้นเจฮุนได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคนหรือเสียเลือดมากจนขาดใจตายอยู่ในรถ และหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาบรรยาย ผมรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่หนังแนว snuff film แต่มันเป็นหนังที่จงใจทำให้ดูโรคจิตจนรับไม่ได้ ฉากเลือดสาดในหนังก็เหมือนกับหนังโหดหลาย ๆ เรื่องที่เคยดูกัน แต่คำพูดของตัวละครที่ออกมาแต่ละอย่าง มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าคนที่สร้างหนังเรื่องนี้ต้องเป็นคนยังไง ถึงได้คิดสรรหาวิธีโรคจิตขนาดนั้นออกมาได้ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าในส่วนที่ผมไม่พูดมันเป็นยังไง หรืออยากจะดูตัวหนังเต็มๆก็ทักมาที่เพจนายหางแดงได้เลยนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมจะให้คนที่โตแล้วดูเท่านั้น หรือใครแค่อยากรู้ก็ทักมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ